ป๋อ ณัฐวุฒิเข้าโรงพยาบาลป่วยอาการหนัก บอกทรุดลงเร็วมาก ทรมานจนแทบนอนไม่ได้ เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับพระเอกรุ่นใหญ่อย่างป๋อ ณัฐวุฒิ สกิดใจ ที่หลังจากเขาหมดสัญญากับสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด เขาก็ได้เซ็นสัญญากับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม และก่อนหน้านี้ที่มีงาน Beloved Festival ห้าสิบสาม ปีของช่อง สาม ทางด้านหนุ่มป๋อก็ไม่ได้ลงการแข่งขัน เนื่องจากป๋อ ณัฐวุฒิมีอาการบ้านหมุน มึนๆอยากอาเจียน เป็นอาการน้ำในหูหนืด เลยทำให้ไม่ได้ลงแข่งขัน ล่าสุดได้ออกมาโพสต์คลิปใน ติ๊กต็อก ในชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาล แจ้งอาการป่วยว่าผมไม่สบายครับ อาการหนักเอาการ ทรมานแทบนอนไม่ได้ ทรุดลงเร็วมาก ช่วงนี้หายไปไม่ได้ไลฟ์ช่วงเช้า ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ก่อนจะดูแลใครก็ต้องดูแลตัวเองก่อนนะ ป๋อปาวาน ซึ่งก็มีทางด้านแฟนๆ แห่เข้ามาส่งกำลังใจกันเพียบ